สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับข้อมูลข่าวสารดีๆมีประโยชน์ และที่สำคัญที่สุดลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงนะครับ วันนี้นะครับผมได้ไปหาข้อมูลและสรุปประเด็นที่หลายๆคนกำลังสนใจอยู่นะครับ ในเรื่องของ การยกเลิกแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท ให้กับกลุ่มคนที่ไม่มีบัตรคนจน แล้วก็ไม่มีบัตรผู้พิการนะครับ ประเด็นนี้กำลังร้อนแรงกันเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีข่าวออกมาว่าแจกให้ทุกคนไม่ว่าจะมีหรือไม่มีก็แล้วแต่นะครับ และยังมีประเด็น วิธีดูเลขบัตรประชาชนหน้าบัตรหรือหลังบัตรนะครับ ที่จะเริ่มมีการแจกให้ใน ยี่สิบห้า กันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับ มันดูยังไง เพราะตอนนี้มันมีข่าวปลอมออกมาว่าดูแบบนั้นดูแบบนี้นะครับผม ผมจึงมาทำคลิปนี้ให้ รับชมกันจะได้กระจ่างกันสักทีว่าวิธีการดูที่แท้จริง มันดูยังไงเลขนี้จะได้วันไหนนะครับ และรวมไปถึง กลุ่มผู้พิการและกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ ตอนนี้นะครับผมแห่ไปที่ธนาคารกันค่อนข้างจะเยอะทำให้ธนาคารแทบแตกก็ว่าได้นะครับผมหลายๆคนนะครับคงจะไม่เข้าใจหรือหลายๆคนก็อาจจะไม่มีใครบอกอะไร ดังนั้นนะครับผมก็ไม่แปลกนะครับที่แห่กันไปที่ธนาคาร เพราะว่าเบื้องต้นนะครับผมการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้นะครับผมขอพูดทีละกลุ่มแล้วกัน กลุ่มคนที่มีบัตรคนจนนะครับ กลุ่มคนที่มีบัตรคนจนนะครับ แต่อ่ะไม่ใช่ผู้พิการย้ำนะครับว่ากลุ่มคนที่มีบัตรคนจนแต่ที่ไม่ใช่ผู้พิการนะครับผมจะต้องรีบผูกพร้อมเพย์นะครับก่อน ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะครับก่อน ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะครับผมถ้าเกินวันเวลาที่รัฐจะโอนเงินให้ท่านตามเลขบัตรประชาชนก็จะ ถูกเลื่อนไป ทีละหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนนะครับสามครั้งก็คือ ยี่สิบสอง ตุลาพฤศจิกาและธันวาถ้าใครที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์สำหรับกลุ่มบัตรคนจนส่วนกลุ่มผู้พิการนะครับผมไม่ต้องเดินทางไปไหนเลยครับผม ท่านได้รับเงินนะครับได้รับเงินเข้าบัญชีธนาคารที่ท่านเคยได้รับอยู่ทุกเดือนแล้วไม่ต้องเดินทางไปไหนเลยครับสำหรับกลุ่มผู้พิการนะครับผม ขอเพียงแต่ท่านนะครับ เคยลงทะเบียนเป็นคนพิการกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเป็นผู้พิการก็ให้รีบไปลงทะเบียนเป็นผู้พิการให้เรียบร้อยนะครับก็จะมีการโอนให้เหมือนกับ กลุ่ม แรกนะครับผมก็จะมีการโอนให้นะครับอย่างที่ผมบอก ยี่สิบห้า กันยายนนี้เป็นต้นไปถึง สามสิบ กันยายนแต่ถ้าท่านลงทะเบียนเป็นผู้พิการหลัง สามสิบ กันยายนก็สามารถรับเงินได้แต่อาจจะช้ากว่ากลุ่มอื่นนะครับก็ให้รีบไปลงทะเบียนก็จบไปนะครับสำหรับ ความชัดเจนในเรื่องของการผูกพร้อมเพย์ก็ไม่ต้องแห่กันไปที่ธนาคารนะครับผมโอเคครับ และในส่วนของข่าวยกเลิกแจกเงิน หนึ่งหมื่น ให้กับกลุ่มที่ไม่มีบัตรคนจนแล้วก็กลุ่มผู้พิการเนี่ย ข่าวที่แท้จริงนะครับหรือประเด็นที่แท้จริงก็คือจะไม่มีการยกเลิกแต่อย่างใดนะครับยังคงมีสิทธิ์เหมือนกับกลุ่มคนมีบัตรคนจนแล้วก็กลุ่มคนที่มีบัตรพิการนะครับผมสรุปก็คือข่าวปลอมครับที่บอกว่าจะยกเลิกแจก หนึ่งหมื่น นะครับข่าวปลอมนะครับฟังดีๆข่าวปลอมจะออกมาว่าจะยกเลิกแจก หนึ่งหมื่น ให้กับกลุ่มไม่มีบัตรคนจนแล้วก็กลุ่มที่ไม่มีบัตรพิการได้เหมือนกันครับแต่กลุ่มนี้จะต้องรอในเรื่องของ รายละเอียดโครงการนะครับแอปพลิเคชันแล้วก็ในเรื่องของกฎหมายซึ่งก็จะต้องไปดูความเหมาะสมว่าจะแจกภายในเดือนไหนอะไรอย่างไรแต่ไม่ต้องกลัวครับแจกแน่นอนแต่อาจจะได้ช้ากว่ากลุ่ม แรกก็คือกลุ่มเปราะบางกลุ่มมีบัตรคนจนแล้วก็กลุ่มพิการเนี่ยจะได้ก่อนเลยครับภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้กลุ่มที่ไม่มีบัตรคนจนกลุ่มที่ไม่ใช่ผู้พิการเนี่ยก็อาจจะต้องรอกันสักระยะหนึ่งแต่ได้แน่นอนเหมือนกันครับส่วนการแจกเงินจะให้ทีเดียวครั้งเดียวหรือจะแบ่งจ่ายเป็นงวดๆไปอันนี้จะต้องมารอรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือความชัดเจนนะครับว่าข่าวปลอมจะบอกว่ายกเลิกแจกแต่ข่าวจริงคือไม่ได้ยกเลิกนะครับแจกเหมือนเดิมแต่จะช้าหน่อยครับผมนะครับก็ช่วยบอกต่อกันด้วยนะครับว่า IT มีสาระพูดแต่เรื่องจริงนะครับผมประมาณนี้ครับ ต่อไปครับวิธีดูเลขบัตรประชาชนหน้าบัตรหลังบัตรดูยังไงได้เงินวันไหนวิธีดูที่แท้จริงข่าวปลอมนะครับผมบอกก่อนนะครับข่าวปลอมจะบอกว่า ให้หรือโอนให้ตามเลขหลังบัตรประชาชนอันนั้นคือข่าวปลอมนะครับผมผมขอพูดเลยนะครับข่าวปลอมข่าวจริงคือแบบนี้ครับผม จะมีการโอนให้นะครับตามเลขหน้าบัตรประชาชนตัวสุดท้ายนะครับผม เลขหน้าบัตรประจำตัวประชาชนตัวสุดท้ายดูยังไงครับ ท่านสังเกตตรงนี้นะครับผมอ่าผมจะวงให้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเขาเรียกว่าเลขหน้าบัตรครับผมหน้าบัตรจะมีชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดมีรูปภาพของท่านอย่างเงี้ยเขาเรียกเลขหน้าบัตรครับ แต่ถ้าหลังบัตรนะครับผมมันจะพลิกบัตรอีกด้านหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าหลังบัตรแต่ถ้าแบบเนี้ยคือหน้าบัตรครับผมข่าวปลอมจะบอกว่าหลังบัตรไม่ใช่นะครับ ข่าวจริงคือหน้าบัตรคือแบบที่ผมทำให้ดูอยู่นี้ครับตัวสุดท้ายคือตัวนี้ครับนี่ที่ผมวงสีเหลืองนะครับนี่ตัวนี้นะครับผมตัวสุดท้าย เลขตัวสุดท้ายหลังบัตรอ่ะเลขตัวสุดท้ายตัวที่สิบสามของบัตรประชาชนคือตัวนี้นะครับ ใครที่เป็นผู้พิการโอนให้ยี่สิบห้านะครับผม ใครที่เป็นผู้พิการนะครับ โอนให้ ยี่สิบห้า กันยายนเลยนะครับผมผู้พิการนะครับจะไม่ต้องดูเลขหน้าบัตรหลังบัตรอะไรทั้งนั้นนะครับผมโอนให้เลยครับ ยี่สิบห้า กันยายนทุกคน ส่วนคนที่มีบัตรคนจนนะครับที่เลขตัวสุดท้ายตัวที่สิบสามหน้าบัตรนะครับผมเลขศูนย์โอนให้ ยี่สิบห้า เช่นเดียวกันนะครับ ยี่สิบหก กันยายนโอนให้กับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดูเลขหน้าบัตรประชาชนตัวที่สิบสามตัวสุดท้าย เลขหนึ่ง เลขสอง แล้วก็เลขสามครับผมโอนให้ยี่สิบหกกันยายนนะครับ ยี่สิบเจ็ดกันยายน ให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับดูบัตรประชาชนนะครับหน้าบัตรตัวที่สิบสามตัวสุดท้ายครับ เลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดนะครับผมโอนให้ยี่สิบเจ็ดกันยายนและวันสุดท้ายครับ โอนให้วันที่สามสิบกันยายนครับผม ให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับให้ดูหน้าบัตรประชาชน ตัวที่สิบสามตัวสุดท้ายนะครับเลขแปดเลขเก้าโอนให้สามสิบกันยายนครับ นี่นะครับผมเรื่องจริงก็จะเป็นแบบนี้อ่าดูกันอีกทีชัดๆนะครับหน้าบัตรประชาชนคืออย่างนี้นะครับผมก็คือจะมีชื่อมีนามสกุลมีรูปภาพของท่านมีที่อยู่นะครับผมหน้าบัตรคืออย่างนี้นะครับผม อย่าไปเชื่อข่าวปลอมครับข่าวปลอมจะบอกว่าเลขหลังบัตรประชาชนไม่ใช่นะครับหลังบัตรคือเราต้องพลิกบัตรมาแต่หน้าบัตรหมายความว่าคืออย่างนี้มีรูปมีชื่อมีนามสกุลมีวันเดือนปีเกิดมีที่อยู่ของเราแต่ให้ดูเลขบัตรประชาชนนะครับตัวสุดท้ายตัวที่สิบสามนะครับผม ก็จะมีการแจกตามวันและเวลาที่ผมบอกนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ สำหรับคนที่เข้าใจผิดมาตลอดนะครับเพราะว่ามีข่าวปลอมออกมาค่อนข้างจะเยอะนั้นก็ สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ตามที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับและย้ำอีกครั้งครับว่า ไม่มีการยกเลิกแจก หนึ่งหมื่น แต่อย่างใดยังคงแจกอยู่นะครับสำหรับกลุ่มที่ไม่มีบัตรคนจนแล้วก็ ไม่มีบัตรพิการนะครับยังคงแจกอยู่ปกติเลยครับผม ซึ่งตอนนี้เขาจะ ระงับการลงทะเบียนนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยลงทะเบียนผ่านมือถือไปแล้วระงับกันไว้สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาจะเปิดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับกลุ่มที่ไม่มีมือถือ ให้ลงทะเบียนผ่านบัตรประชาชนได้ที่ธนาคาร ที่เขากำหนดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ส่วนพิการนะครับก็ไม่ต้องผูกพร้อมเพย์ไม่ต้องเดินทางไปธนาคารนะครับผมรออยู่บ้านนะครับเงินเข้าบัญชีที่ท่านเคยได้รับทุกเดือนมีข้อแม้อย่างเดียวคือท่านต้องเป็นผู้พิการที่เคยลงทะเบียนไว้แล้วเท่านั้นกับกระทรวงพัฒนาสังคมแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็รีบไปลงทะเบียนกันซะนะครับเพื่อรับได้ อีกสามงวดหรือสามเดือนนะครับก็คือ อ่าตุลาพฤศจิกาธันวานะครับผมยังมีการโอนให้สำหรับกลุ่มเก็บตกนะครับผม บัตรคนจนนะครับรีบผูกพร้อมเพย์ภายใน ยี่สิบห้า กันยายนนี้ ถ้าไม่ได้ผูกนะครับ จะโอนซ้ำให้อีกนะครับผมหลังจากที่ผูกแล้วก็คือ ยี่สิบสอง ตุลา ยี่สิบสอง พฤศจิกาและ ยี่สิบสอง ธันวานะครับผมอ่าสรุปแล้วก็คืออ่าตามที่ผมบอกทุกประการนะครับผมถ้าใครที่ได้ยินข่าวที่ผิดเพี้ยนออกไปจากนี้ก็คือข่าวปลอมทั้งหมด อย่างไรแล้วถ้าชอบเรื่องจริงก็กดติดตาม IT มีสาระกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ